สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Angry Birds Elite นะครับ ก็ สามารถโหลดใน Play Store ได้เลย เกมนี้นะครับ Angry Birds Elite นะครับ ก็กดเข้าไปเลย ก็มีเสียงใดๆก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็มีคนอยู่เยอะนะครับ มาแล้วครับ ผมว่าเกมน่าจะสนุกนะครับ
แฟนๆที่กำลังลุ้นอยู่ว่าใครที่จะได้เป็น The Voice ตัวจริงเสียงจริงคนใหม่ วันนี้แหวนขอพาคุณผู้ชมไปดูพลังของโค้ชโชแม่ Lucky Selector Team กับการปล่อยเสียงร้องเพลงประกอบอภิมหาละครแห่งปี เรื่อง
ก็รอโหลดก่อนนะครับ
ข่าวว่าตะลึงตะลึงงึงงันกับความไพเราะเป็นไป
มาแล้วครับ มาแล้ว
นอกจากจะเป็นโค้ชใน The Voice Thailand แล้วพี่เจนนิเฟอร์ยิ้มก็ยังมาโชว์พลังเสียงร้องเพลงประกอบละครฟอร์มยักษ์พีเรียดย้อนยุคเรื่องบางระจันของผู้จัดคนเก่งพี่หน่องอรุโนชา โดยงานนักแต่งเพลงมาก
โอเค ก็รอโหลดก่อนนะครับ
เยี่ยมวิเชียรในบทเพลงฟ้ากลาง
ก็ไม่ได้โหลดนานอะไรขนาดนั้นนะครับ ห้านาทีก็เท่านั้นนะครับ
มากที่สุดกับ
โอเค
พัน
ก็เห็นคนนี้ เอ้ยเห็น หลายๆคนเล่นกันเยอะนะครับ ก็เลยจะมาเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผม ก็จะมารีวิวกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็พี่กิติสันก็ไปไกลแล้วนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ยังไงต่อไปนะครับ แต่พี่เขาได้กุญแจสามดวงเลยนะครับ เอ้ยได้ไข่นะครับ ได้ไข่สามดวง นะครับ ผมก็จะมา ก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็เสียงอะไรมีคนอยู่เยอะนะครับ
ชมกันรับปีใหม่นี้นะคะเร็วๆนี้
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเปล่าหรือว่า จะอะไรครับ
ไปแล้วล่ะค่ะ
เย็ดกดเย็ดไปเลยนะครับ
ดราม่าคนสืบสวน
ก็รอโหลดก่อนนะครับ
เข้มข้นแถมร้ายลงท้ายว่ารักที่ผู้จัดอารมณ์ดียืนยันว่าแซ่บน่าติดตามทุกตอนงานนี้นอกจากรุ่นใหญ่อย่างแม่แอดอาตุ๊มนตรีกิฟมยุรินทร์ที่
มาแล้วนะครับ
พี่ขวัญฤดีกลมกล่อม
ก็เดี๋ยวดูหนังกันเลยนะครับ
นางเอกหน้าใหม่น้องเมนิสาชนโคจรมาเจอกับพระเอกมาดนิ่งพี่อั๋นวิทยาเบญจมาศอีกด้วยงานนี้
อ๋อ คือพวกมันให้
เรื่องแน่ๆเพราะนางเอกต้อง
ไปหาไข่และพวก Angry Birds นอนหลับ
งานแต่งงานเลย
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
ฟากฟ้าน้องชายของข้าวฟ้าคุณตะวันค่ะเขาถูก หลานของพี่อั๋นของ